อยากรู้กันไหมคะว่าผิวที่มีอาการบวมแดงผื่นคันระคายเคืองผิวเป็นอาการแพ้หรือไม่คลิปนี้มีคำตอบค่ะ อย่างที่เพื่อนๆนะคะที่ใช้ชุดผลัดเซลล์ผิวหน้าใสตอนช่วงเวลาของการปรับโครงสร้างผิวภายในมันเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายเอฟเฟกต์ต่างๆมากมายเกิดขึ้นในชีวิตเราแบบเฮ้ยเดี๋ยวบวมเดี๋ยวแดงเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวลอกเดี๋ยวคัน เดี๋ยวหายคันเดี๋ยวหายลอกเดี๋ยวบวมเดี๋ยวแดงอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนเป็นนะคะซึ่งอาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นแค่ช่วงเวลาของการปรับโครงสร้างผิวปรับผิวในช่วงแรกเท่านั้นอย่างที่เลิฟเคยบอกเพื่อนๆไปนะคะระยะเวลาของเลิฟนะคะอยู่ที่ระหว่าง เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด วันเป็นช่วงของการปรับโครงสร้างผิวภายในเพื่อแก้ปัญหาการทำงานของเซลล์ผิวที่ผิดปกติและหลังจากที่เราปรับโครงสร้างผิวภายในเสร็จถึงจะผลัดเซลล์ผิวภายนอกนะคะการทำงานของโครงสร้างผิวภายในจะเกิดก่อนการทำงานของโครงสร้างผิวภายนอกเสมอดังนั้นค่ะเพื่อนๆคะใครที่มีอาการรู้สึกว่าตัวเองระคายเคืองเบอบวมแดงคันอ่ะอาการพวกนี้ถ้าสำหรับคนที่มีปัญหาผิวติดสารเคมีผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางผิวอ่อนต่อโรคมีอาการเหล่านี้ถือว่าเป็นอาการปกติของคนที่ รักษาและใช้ครีมผลัดเซลล์ผิวค่ะดังนั้นอย่าตกใจและคิดกังวลไปว่าเป็นอาการแพ้แต่อย่างใดมันไม่ใช่อาการแพ้แต่มันเป็นการทำงานของครีมที่ต่อต้านกับเคมีอยู่ค่ะหรือบางคนมีอาการที่แบบว่าที่เราเคยเจอนะดีท็อกน้ำเหลืองเลยนะคะแบบว่าอารมณ์ประมาณว่าบวมแล้วก็แบบว่าเป็นหน้าน้ำเหลืองที่เป็นเคมีแบบนั้นเคยมีค่ะแต่มันดีมากๆเลยนะถ้าเรารู้สึกว่าเราบวมเราแดงมากๆอันนี้เลิฟไม่ได้สนับสนุนให้คนบวมแดงนะแต่อยากจะบอกว่าถ้ามันมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นอะเวลาลอกอะค่ะจะลอกเยอะมากลอกเป็นแผ่นใหญ่ๆลอกแบบว่า เยอะมากๆและหลังจากนั้นคือหน้าใสสุดๆเลยค่ะเอาเป็นว่าเพื่อนๆคะหากถ้ามีอาการเหล่านี้เป็นอาการปกติและถ้ามีอาการเหล่านี้บวมแดง คันผื่น เม็ดผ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 ดตุ่มน้ำที่มีเคมีอยู่ข้างในขึ้นที่หน้า ปกติเช่นเดียวกันแต่จะบรรเทาอาการเหล่านี้ได้อย่างไรก็คือว่าให้เพื่อนๆนะคะ เบื้องต้น บริษัทคิดค้นเซรั่มสมุนไพรและครีมฟื้นฟูสมุนไพรที่เลิฟให้ดูอยู่หน้าเพจช่วงนี้คนติดสารเคมีเยอะตอนแรกเลิฟก็จัดชุดประหยัดประหยัดให้ไม่ต้องไม่ต้องใช้ก็ดูผิวแล้วก็เออคุณใช้คุณก็แพ้อยู่ดีแต่ว่าตอนนี้ใช้เซรั่มฟื้นฟูสภาพผิวไปมันช่วยบรรเทาอาการได้จริงๆค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะเอาไปใช้ด้วยนะสำหรับวิธีแบบว่าง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องไป ซื้อยาทานหรือไปเอาว่านหางจระเข้มาพอกหน้าหรือทำนู่นทำนี่อะไรเสริมเติมแต่งเข้าไปที่ทำให้กระบวนการผลัดเซลล์ผิวของเรามันช้าลงแทนที่มันจะจบง่ายๆเสร็จเร็วๆเนาะผลัดเซลล์ผิวเสร็จเร็วๆเราก็ไปเอาความชุ่มชื้นอะไรต่างๆมาอัดใส่หน้าเราเข้าไปอีกมันก็เลยทำให้การการผลัดเซลล์ผิวมันช้าลงค่ะดังนั้นค่ะเพื่อนๆใช้เซรั่มสมุนไพรขวดเดียวจบเดี๋ยวเริ่มขึ้นภาพให้ดูขวดเดียวจบแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลว่าใช้เซรั่มแล้วน่าจะลอกไหมลอกช้าปะเปล่าเลยเซรั่มมันจะช่วยลดอาการระคายเคืองแต่หน้ายังคงลอกปกตินะถ้าถึงเวลาลอกเขาจะลอกเองเลยโดยที่เรา รอเวลาอย่างเดียวอย่าใจร้อนเท่านั้นค่ะและส่วนอาการคันผดผื่นต่างๆวิธีที่เราเคยบอกเสมอว่าให้ใช้หลังมือปัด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 ห้ามใช้หน้ามือนะถ้าหน้ามือเมื่อไหร่เนี่ยเราจะสัมผัสแรงมากแต่ถ้าเราใช้หลังมือให้สะกิดเบาๆอย่างเงี้ยมันก็มันเทาได้บ้างแต่คนที่หน้าคันนะคะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีการติดสารเคมีประเภทสารประหลอดดังนั้นค่ะอาการคันจะไม่หายเองจะเป็นเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆยิ่งใกล้ๆช่วงผลัดเซลล์ผิวก็จะเป็นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะแห้งมากขึ้นดังนั้นค่ะเพื่อนๆทำใจเนาะแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งของการรักษาเท่านั้นไม่กี่วันเดี๋ยวเราก็ผ่านไปสู้ๆนะคะดังนั้นถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนหรือมีอาการอะไรอย่างไรอยากได้คำตอบที่เป็นความจริงที่สุดจากเลิฟนะคะก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะเลิฟยินดีให้คำแนะนำเพื่อนๆทุกคนจนกว่าจะประสบความสำเร็จในการรักษาและดูแลกันไปเรื่อยๆนะคะตลอดตรงนี้มีคำถามอะไรทักมาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับตรงนี้เลิฟก็ยินดีจะอยู่เคียงข้างทุกคนและพูดแต่ความจริงค่ะสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะฝากติดตามเลิฟด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะ